มาแล้วมาแล้ว ไอ้ผาบี้คนหน้าหมีขายถ่านตัวนั้นบุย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 เจ้ามาขึ้นหนากำหนาดำปื้อปื้อมาจังสารเดี๋ยวบังมามันเป่าบุญจิน <laughs>
ห่วยข่อยแก่ถ่านมาขาย คนขายถ่านเสียให้ด่าขาวคือพระเอกหมอลำมันกับบ่แม่นละธุรกิจมืดตัวเท่าอันนี้ซื้อถ่านดังไฟบ่แม่เท่ายง
ถ่านเจ้าติดไฟห้องดีบ่ล่ะบ่แม่นดังไฟแล้วแตกอยู่สวดสวดปานดอกไม้ไฟแดดังแล้วเที่ยวพัดเที่ยววี่เป่าอยู่ฟู่ฟู่อยู่หันบ่เอาคอยสิเป็นล่มตายก่อนเฮ้ยท่านเจ้าไม่หยังละเท่าผาบี้คนหน้าหมี
ไม้ที่ข่อยเอามาเผาถ่านมีแต่ไม้ดีๆถ่านข่อยจึงมีคุณภาพดำดีสุก้อนมีแต่ก้อนแข็งแข็งแก่นแก่นแน่นแน่นเคาะเบิงดังปิ้งปิ้งปุ่นตัวถ่านข่อยบ่มีคำว่ายัดใส่ขายอัดแน่นเต็มกระสอบทุกก้อนติดไฟแดงจึงคึงบ่เบิดง่ายขี้เท่ากับบ่หลายดังไฟย่ำใดสบายใจได้ถ่านบ่แตกเปลวไฟกะห้องบ่ต้องใส่ในเตาหลายไฟกะแห้งนึ่งข้าวต้มน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินปิ้งย่างสบายคักเจ้าสิเอาจักกระสอบละแม่เฒ่ายงข่อยสิขายให้ราคาบ่แพง
ขั้นดีคือเจ้าว่าหันเท่ลงเฮือนคอยเบิดสุสอบรวดเอานี่เงินไปหนีหันเท่าผาบี้คนหนาหมี เฮ้ยเกือบน้อนี่
ขายถ่านมาแล้วข่อยสิเฝ้าเมื่อก่อนบัดนี้ลิก
ว่ายมาส่องเฝ้าส่องฟังแต่ขั้นได้ขายเบิดแล้วหัน
แม่นแล้วครับถ่านดังไฟจากไม้คุณภาพอัดแน่นทุกก้อนดำทุกก้อนไฟห้องลุกแห้งบ่เบิดง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายต้องถ่านคุณภาพจากเตาอบอ้ายผาบี้คนนาหมีบ้านคู่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง